ปีวาเลนไทน์
ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนล
ไปเดินอ้าว หายไปแล้ว
สวยมาก
ขอถ่ายคลิป แบตสิเบิดแล้ว
ใส่คนที่มีหัวใจแบบจริงๆแบบ
ว้ายดูแก้มมีหัวใจน้องแก้มด้วยโอ้โห อันน่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมที่ลูก
เอ้ย
มันไม่อยากจะติดตัวเราไม่เป็นไร ถ้าติดก็จะหลายใจเราก็เลยแบบ
สีหน้าต่าง
ไม่ต้องติดหรอกแค่ใจเดียว
ว้ายอย่าเป่าเนี่ย
อีหยังเสือ
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
สองจิตสองใจ
วันนี้เพื่อนยูทูบเบอร์จะขายได้หรือเปล่าเนี่ยมันนั่งตั้งกล้องกันนะ
อืม
ร้อยขายของช่วยใช่ไหม
สวัสดีค่ะพี่ยงสวัสดีจ้า
ใช่ถูกต้อง FC จะสั่งให้เสือพาไป
FC จะสั่งให้แอนแฟมิลี่
สั่งแล้วก็เสือก็ไปเลยเหรอ สั่งแล้วก็ไม่อยู่เลยใช่ไหม
<laughs>
อ๋อสั่งแล้วก็ให้เสือพาไปสั่งเสร็จ
สั่ง โปรพิเศษวัน
FC อย่าลืมสั่งโปรพิเศษ
แล้วก็ไปเลย
นี้
ให้แอนแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ไม่ได้เรียน
เนี่ยจัดโปรจริงๆป้าได้เมื่อเช้านี้มี FC ก็
วันแห่งความรัก ที่พะเยาสวัสดีจ้า
เห็นคลิปก็
สวัสดีค่ะอยู่กับเราสวัสดีนะคะ
สั่งไว้ก่อนแล้ว
จัดโปร
คนก็รอไว้แต่คนก็แบบสั่งไปแล้ว
แห่งความรัก ใช่หรือเปล่าป้าดา
ไม่รู้
ป้าดาตั้งมุมนั้นก็ได้นะตั้งมุมทางนู้นก็ได้
วันวาเลนไทน์
ไม่ได้โชว์สินค้าทุกคนแล้วเนี่ยเราก็
ตั้งมุมนั้นน่ะ
นี่เด้มุมนี้ก็เต็มแหละทางเขาทางออก
มายืนโชว์กันเลยแหละมาดูกล้องไกลๆก็โชว์ได้
เด
อีก
นี่ไลฟ์
นู่น
มนโอมใช่ไหม
ยิงจากนู่นมานี่ไง
โยมอะไรไหม
ไลฟ์
ใครก็โอมมนโอม
ยิงนู้นน่ะมาทางป้าน่ะ
นะแล้วก็
ไลฟ์ทุกช่องอ่ะ10 กว่าช่องวันเนี้ย
นั่นแหละ
ป้าแตนชาแนล
นั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้
ปกมันโอมนะป้าหนึ่ง หนึ่งปกมันโอม
อ่ะ
หนึ่งสอง
โปรดีๆ
ไม่ลาเปิดแฟลช
ป้าดาไม่เห็นหง
เยี่ยมยังไม่เยี่ยมเลย
มืดก็มูเด้
ไม่เห็นหง
สวัสดีวันวาเลนไทน์ตอนเย็นนะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะวาเลนไทน์
ดูแลยังดูแล
Day วันนี้ มีโปรดีๆนะ
ทักทายในช่องมนโอมเป็นโอมแล้วก็ป้าแตนชาแนลมีไลฟ์3ช่องเลยว่าจะให้คน happy Valentine กันทั้ง3ช่อง3ช่อง เดี๋ยวแอน อย่าลืมนะพรุ่งนี้อะไรปริ้นเวรให้กับยูทูบเบอร์ทุกคนเอาไว้ที่ร้านกาแฟหนึ่งชุดแล้วก็ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชุดเวรที่ป้าจัดให้ดูแลร้านกู
ดอกกุหลาบดอกใหญ่แท
เบื้องต้นก่อนนั่นน่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะต้องเพิ่มอะไรหรือเปล่า
้
หายไป
เพราะว่า
เหรอ
ทำปก
แล้วก็ซูมเอาใช่ไหม
อยากให้ทุกคนละเลยลานปู่ปริจิตรนาคราชนะว่าลานปู่นี่คือสำคัญที่สุด
อืมนี่ การทำปกก็ไม่ยาก
ทุกจุดทุกคนที่อยู่ที่นี่
จะดึงป้าแตนมาใส่
อืม แม่นแล้วคนเห็ดเป็น
สามเท่านะคะ
เข้ามาเข้ามา
แลนเป็นแลนแลนเป็นแลน
ใครเนาะจะมอบความรักให้กับเราด้วยการ
ตั้งหัวข้อนะ
สั่งโปรโมชั่นกับเรานะคะ
ท่อตันแล้วมันเลย ใครบางคนบอก โดนทอดตันแล้วฉันมันเลย
น้องแอนรอรู้อยู่นะคะ
มันปากเลย ยังไงล่ะ เขา
ดาก็ไม่มีใครให้
บอกทอดตันมันไม่อยู่ไม่ได้เลยไม่มีความสุข
ดาก็ไม่มีใครให้
โดนกระวนกระวายเหมื
แต่ FC ให้คนหามาในไลน์
อนโดน ไอ้หมามุย ถล่มทลายในร่างกายของฉันอะไรประมาณนั้น รู้สึกแบบ ทนทุรายใจไม่ได้ วันนี้จะจัดโปรนะคะทุกคนแจ้งก่อนแจ้งก่อนแจ้งก่อนจัดโปรไปกัดไปนะคะจัดไปจัดไป
โปรเซอร์ไพรส์
ทั้งกัดทั้งจัด
ไปทางผ่อนจะ2,300
แล้วมีโปรปลาร้ามีคอลลาเจน
เงิน 5,000 ผ่อนจะไป
มีสบู่ มีโลชั่น
เซอร์ไพรส์ โปร
โลชั่นยังคิดไม่ออกว่าจะทำแบบไหนมันถึงจะแบบลงตัวก็ยังไม่ได้อยู่แต่ว่าปั๊บก็คิดเอาแล้วกันนะคะแล้วก็มีเซรั่มด้วยมีเซรั่มด้วย
ค่า ลำมัน 2,700 คนละกันยางอย่างเดียว
วันวาเลนไทน์
กาแฟเนี่ยมาวันที่20นะคะ
คนละใจคนละคน
กาแฟมาวันที่20 ก็เลยจัดโปรไว้เลยเพราะ
เอาไปยอด คนละ
FC ทีมสิงคโปร์รอก่อนนะคะทีมกาแฟก็เหมือนกันนะคะรออยู่
ว่า เป็นจังหวะที่เราจัดโปรพิเศษในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะ
โปร
นะคะ
คะ
pre-order ไว้เลย
ก็เลย pre-order ไว้เลยนะที่20สอบถามแล้ว ใช่ค่ะจัดไปกัดไป จัดไปกัดไปกินไป
เซอร์ไพรส์โปร วันวาเลนไทน์
ปลุกตัวเองก่อนปลุกตัวเองก่อน แล้วจะกินข้าวไข่เจียวแอนบอกไข่อยู่ตรงกลางหมดใช่ไหม ไข่อยู่ตู้ไฟเจ้าเอาหมูเปล่านั่นนะญาติ
ค่ะกาแฟกาแฟ
เจ้าเอาหมูอยู่นั่นนะ
ขอบคุณมาก รอด้วยรอด้วยนะคะเข้ามาช่องแอนตอนนี้
เจ้ายังมีเหลือไหม เจ้าก็ไปเอาไข่ในตู้เย็นเข้าไปนั่นน่ะเจ้าเอามาหมดหรือเปล่า ยังไม่หมดยังเหลืออยู่
จักยังว่ามันเมิดระบบอะไรเงี้ยก็บอกว่าเอามาเมิดแหละ
คือว่าเอาหมด
มันอยู่เด้อฝาบอกเด้อฝานะบ่รู้อยู่เด้อซื้อเด้อ
เจ้าไปเอาไข่หมดบ้านไข่วะจะไปเอาของไหน
เด้อฝา ตู้เย็น
จะไปเอาของไหน
อยู่ฝาเย็น
เอาก็ยังเป็นความเดี๋ยวไปอยู่ใส่ อ่านเพิ่นแล้ว แล้ว ไปซื้อไข่มาสักสองนะ เจ้าไม่กินใช่ไหมเฮ้ยเอาซื้อมาแผงเดี๋ยวเข้าบ้านป้าให้หมดเลย
ไปเอาอะไร
ทำคลิปไปก็ได้ ข้าวไข่เจียว
เนาะ
หายกรอบไหม ไม่ให้ หรอ พูดคำว่าออกอะไร โอเค จัดได้จัดโปรนะคะ
ข้าวไม่คือภาษา
จุดปลาร้า แม่ใครมีประโยชน์นะคะไม่ต้องไปซื้อประโยชน์ได้ยิน การประโยชน์ ปลาร้า ปลาร้าทุกคน ปกติแบบปกติต้องแบบปรับต้องสั่ง2 ขวด สั่งสองจะได้นะคะ6 ขวดแรก6 ขวดแรกเนี่ย203 6 ขวดที่สอง114 บาท114 บาท ก็จะรวมเป็น12 ขวด344 บาท มีด่านชาติมาสั่งมา แต่มีด่านเพราะว่าเราลบเยอะมาก แดงแบบทำไมป้าได้ต้องป้ามันไม่มีโฆษณา จะขายบัตเตอร์เขาขายบัตเตอร์เขาไป
ห่วงยาง
เราใส่ดนตรีใช่ไหมใส่ดนตรีใส่เพลงไปเนี่ย
ไม่ต้องกลัวจมน้ำใช่ไหม
เหมือนมันลื้อหมดเลยใส่อะไรก็แดงหมดไปแก้แบบเกือบเป็นพันคลิปอะทุกคนเกือบแบบว่าทุก
ขแมวไว้
แมวไม่ได้
คลิปที่ถ่ายไปน่ะ
ใจจะขาด
ต้องแก้ตัดเสียงออกตัดเสียงออก
ขแมวไม่ลงแล้วใช่ไหม
ไหว หลังๆก็เลยไม่ใส่เพลงกันแล้ว แต่ปลาร้าก่อนปลาร้าก่อนนะคะทุกคนรู้ป้าปลาร้านัวนะคะอ้าวก็จับมาไม่ได้สีส้มเลยก็ ตัดจับผิด ว่าสีแดง ไหนขวดสีแดงมาดิสีแดงดีอุตส่าห์ไปเอาในกระดังมาก็แบบ จับสีส้มมา2 ขวด แต่สีส้มขายดีขายดีไหมเนี่ย ปลาร้านะคะใครสนใจนะคะทุกคน6 ขวด230 12 ขวด344 บาท ก็คือแพ็คที่2คิดแค่114 บาทเท่านั้นนะคะแพ็คแรกนะ
จบคลิปก่อนนะคะ
แพ็คแรก 230
เอา ฟางซื้อให้ป้าเนี่ยจากแปด
ร้องเพลง
ตะวันทอแสง ไม่พอแรง
ครบคนพอดีเลย
มันมีดอกไม้สีขาวด้วยนะ
เรียกรถพยาบาลด้วย
ร้องหลบคีย์ร้องหลบคีย์
อ้าวเสือได้มายังไงมาชี้แจง
ไม่
ยืนทางโน้นใหญ่ทางโน้น
คือจะบอกว่า
ไม่ได้ขโมยตัดลุงใช่ไหม
เราอยู่ป้ามา5-6 ปีแล้วเราก็ไม่เคย
ไม่เคยทำแบบนี้
วันวาเลนไทน์เราไม่เคยทำแบบนี้
ไม่เคยค่ะ
แต่คิดว่าทำแบบนี้เป็นการแสดงความรักให้กับป้า
ยากด้วย
แล้วก็
คอยใหญ่กว่ามู
ก็ถือว่าวันนี้พิเศษเราก็อยากจะแสดงออกแบบง่ายๆนี่แหละ
ง่ายๆจริง
ครับผม
เป็นงานแห่งความรักอาย่ามอบก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
I love you Valentine Day I love you ป้าแตนเลย
รักลุงรักป้ารักน้ำมนต์รักพี่โอ
เอา
ได้กุหลาบค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยเอาไปไปลูกไปเฟิร์นฟางไปลูกไป
ภาษา
เอาเฟิร์นไปฟางไปลูก เอาฟางไปแม่
เสียเดี๋ยวไปทำไมเดี๋ยวมา
เอาเสือหน้า
เสียหัวเสียหัว
เสือแม่
เรียนแบบเหรอ
คนที่ให้กุหลาบนะคะ
อ้าวใหญ่หมูตัวใหญ่ก็เลยใหญ่กว่าหมูเลยเหรอ
โอเค
รักและกำลังใจ
ค่ะทุกคนค่ะหวังว่า
เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มา
ขอบคุณมากร้องเพลงก็ซื้อเลย